สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 8 กับ 1 20 21 24 25 26 28 50 51 52 56 58 251 281 582 351 จับคู่ก็ 25 52 81 18 58 85 28 82 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 7 กับ 0 9 กับ 2 70 72 74 76 79 90 91 92 94 96 97 704 926 270 792 จับคู่ก็ 7007 9229 9009 7227 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอาเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ